แล้ว
สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้จะมาสัมภาษณ์ หมอหนุ่ม
รอชมนะคะ
ถามด้วยกัน
คือตอนนี้ต้องรู้ว่าในยูทูบเบอร์รุ่นใหม่นะฮะแต่ว่าไม่พูดแล้วกันนะ เป็นยูทูบรุ่นใหม่ที่จะว่าแต่ว่านะครับ อะไร
ค่ะ
ฮะ
น่ารักน่ารัก
ดูดินั่งยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลยนะครับ
ขอฝากช่องด้วยนะคะ
ฝากมาเลยครับฝากมาเลย
ฝากด้วย
สวัสดีค่ะ
นะสวัสดีนะครับดูจากมาเลเซีย Selamat datang นะครับ
Selamat datang
มาเลเซียนะครับแล้วก็ยามเย็นมีโอกาสได้เดินอยากไปกกอกมาเลยนะฮะ
ฝากช่องด้วยค่ะ
กฟผหัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะสัญญาณคมชัดมากใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้
ไม่มีใครแย่ง
วิ่งแอบดูแอบดูเข้ามาเป็นคู่นะทำไมเราจะมี moment แบบว่าไปยืนถ่ายรูปกับเขาบ้างนะ
ยังไม่ได้ลงไปดูในนั้นที่ว่าลงหรือยัง ไปดูก่อนว่าลงหรือยัง น่าจะลงแล้ว
ฝากช่อง tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ FC ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง
ตกลงแม่เต่าทองมาเป็นลูกพี่แล้วมาเป็นลูกน้องหมอหนุ่ม
เป็นลูกน้องเขาแล้วครับ
ไปดูก่อน
แมงเต่าทองเป็นหัวหน้าแล้วนะคะ ส่วนคุณหมอหนุ่มนะคะเป็น
เป็นขี้ข้าเป็นขี้ข้า
เป็นลูกน้องแล้วนะคะนี่เลย
เดี๋ยวต้องมากินทุกวันนะคะเดี๋ยวจะให้
บอกสัมภาษณ์หมอหนุ่มเลยดิ
แก้วที่สองเสร็จ
เดี๋ยวแม่ใหญ่จะมาอุด
จับหมอหนุ่มสัมภาษณ์แก้วที่สองเสร็จแล้วนะคะเต่าทอง Channel ฝีมือปั่นมะพร้าวลงสดนะคะ
เต่าทอง Channel
ป้ามันจริงเนาะเวลาแบบคนเขามีความรักเรา
ปั่นแจก
เราก็ต้องไปหาคนที่เรารักแล้วให้คนอื่นรักเราใช่ไหม
เออวันนี้เหมือนนัดกันเลย
อยากมีเหมือนกันนะ
ลุงพลกับป้าแตนก็มานั่งอยู่เมื่อกี้
ช่องเอ็ม
ชิมค่ะแม่ผู้ใหญ่ชิมค่ะ
ชิม
ไม่ได้ที่
ลุ้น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 
ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้โหสดชื่นเยี่ยม ยกโป้งให้เลย
ได้หมดถ้าสดชื่น
สดชื่นนะคะ
เดี๋ยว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 อีกสักครู่ไม่
ปิดตาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่แม่ผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่กลับบ้านเถอะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ผู้ใหญ่บอกว่าเฮ้ยฉันจะกินไม่หมดเลย
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมาก
อยู่คนเดียวนะ
แซวแซวพ่อผู้ใหญ่บอกแล้ว
แซว
จะได้นอนไหมแม่ผู้ใหญ่คิดว่ายังไงคะจะได้นอนไหมคะคืนนี้
โอ้สงสัยจะไม่ได้นอน
ได้ทั้งคืนยันสว่าง
ไลฟ์สดยันสว่างนะคะ
สดยัน
ลุงพลกับป้าแตนก็ดื่มไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ
ปกติลุงพลป้าแตนไม่เคยมา
ไม่มาใช่ไหม
อยู่ๆก็มานั่ง โอเค คนอื่นส่ง ผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่มา
วันนี้แล้วค่ะวันนี้เนาะ
รอบนี้พ่อคู่ที่สองพ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่มาค่ะ เป็นคู่แรกลุงพลกับป้าแตนมา
คุณนะคะเจ้าของ
รอแล้วนะ เลิกก่อนสี่สองไปด้วยกัน
แมงเต่าทอง ถือว่าเป็นวันที่โชคดี วันแรก
สรุปว่าน้องเต่าทองโชคดีมากเลยนะคะ มีลูกค้ามาประเดิมให้สองคู่เลยลุงพลกับป้าแตนคู่แรกแล้วก็
เปลี่ยนมือปุ๊บก็มีคนมาปั๊บเนาะ
ปั๊บเลย
พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่มาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเลย
อร่อยนะคะอร่อยมากเลยค่ะจริงๆเลยค่ะ
ลุงพลมาก่อนมานั่งก่อนแล้วแม่แล้วก็ป้าแตนก็ตามมาไม่ได้นัดหมาย
อร่อยมาก
สูตรเดียวครับสูตรเดียวครับป้ายหมอหนุ่มก็คือเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ก็ยกให้เขาเลยครับป้ายนี้ครับ
แฟรนไชส์
อย่าไปไหนเด้อหมอหนุ่มก็แม่ใหญ่คิดถึงนะ
ค่ะตอนแรกก็มี
ไปเปิด
ลุงพลป้าแตนนะคะมาเปิดร้านให้แล้ว
ยินดีเอาไปแล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นคู่ที่สองนะคะ
อ๋อ
วันนี้นะคะที่มาเปิดร้านให้กับร้านใหม่นะคะเป็นเกียรติเรียกว่ามาเป็นเกียรติให้กับร้าน
มามาพ่อค้าไม่ยืนอยู่ตรงกลางโซ่เสือได้ไหม
มะพร้าวปั่นนม
มามาพ่อค้าไม่
เสื้อ
ไม่เห็นเสือบ่เครื่องบัง
แมงเต่าทอง Channel
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เจ้าของร้านกลายเป็นแมงเต่าทอง Channel ไปแล้วนะคะ
สิงร่างหมอหนุ่มไปแล้ว
สิงร่างหมอหนุ่ม
หมอหนุ่มต้องเป็นลูกน้องแทนแล้วนี่
ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ ค่ะ
ขอให้รวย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 รับทรัพย์ปังปังๆค่ะ
ปัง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 ค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
อันนี้ลูกพี่ผมไม่รู้ใครตัวเป็นตัวปลอมนะ
ตรงนี้มันเหมาะจริงๆค่ะ เพราะว่ามันมีนี่ร่มอันนี้ด้วย
เอาถ่ายรูปก็ได้กดบัตรนี่ฮะเว้ย
ตอนบ่ายมันจะร่มเย็นมันจะ
เดี๋ยวหันมาไหม
คนไหนเป็นลูกน้องชี้ใครชี้
เอ้ยไม่ใช่
ลูกน้องลูกน้องชี้
ลูกน้อง
แค่นี้ก่อนนะคะ FC tukta saowsuphan ชาแนล
เต่าทองมาไหมเนี่ยพี่ลืมกดวิดีโอ
ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่ไทยบางหันบ่ได้กดวิดีโอ
อ้าวพี่บอยไม่ได้กดวิดีโอ